ต่อมาเรื่องที่คนอ้างกันบ่อยมากนะเกี่ยวกับความสำคัญของวัคซีนไข้หวัดใหญ่เขาบอกวัคซีนเนี่ยไร้ประโยชน์เพราะว่าไข้หวัดใหญ่ยังระบาดทุกปีเขามักจะอ้างไปถึงเรื่องของวัคซีนโปลิโอหรือวัคซีนฝีดาษนะเพราะว่าสองโรคนั้นเนี่ย ฝีดาษเนี่ยหมดจากโลกไปแล้วสูญพันธุ์ไปแล้วนะโปลิโอเนี่ยก็แทบจะไม่มีอยู่แล้วนะแต่ทำไมไข้หวัดใหญ่ยังระบาดทุกปี วัคซีนเนี่ยไม่เห็นจะช่วยอะไรได้เลย80 ปีก็ยังระบาดอยู่อย่างนี้ออกมาเป็นมีมนะ78 ปีก็ยังมีการระบาดอยู่ เนี่ย78 ปีแล้วถ้าปีนี้ก็คือ80 ปีแล้วนะที่ฉีดให้ประชาชน ก็ยังระบาดอยู่นะแปลว่าเป็นวัคซีนที่ไร้ประโยชน์สิ้นดีหรือเปล่านะฉีดแล้วก็ยังมีการระบาดอยู่ซึ่งการอ้างแบบนี้นะครับ ถ้าในทฤษฎีสื่อสารนะครับเขาบอกว่าเป็น Nirvana Fallacy หรือว่าการใช้เหตุผลวิบัติโดยอุดมคติเพ้อฝัน นะครับ Nirvana ก็คนอาจจะคิดถึงชื่อวงแต่จริงแล้วความหมายถึงคือปรินิพพานนะฮะหรือ fallacy ก็คือเหตุผลวิบัตินั่นเองนะครับ Nirvana Fallacy เหตุผลวิบัติโดยอุดมคติคืออย่างไรก็คือการที่โต้แย้งด้วยเหตุผลซึ่งขัดกับความเป็นจริงนั่นเองนะครับเปรียบเทียบทางเลือกระหว่างความเป็นจริงกับทางเลือกที่สมบูรณ์แบบแต่เป็นไปไม่ได้นั่นเองอย่างอันซ้ายเนี่ยก็คือ เป็นการให้เห็นประสิทธิผลของบางสิ่งบางอย่างที่มันข้ามเส้นมาหน่อยนึงอ่ะแต่คนที่ใช้เหตุผล Nirvana Fallacy เขาจะไม่ยอมรับบอกโอ้โหมันแค่นี้เองเหรอนะฉันอยากได้อะไรที่
โอ้โฮ
perfect เต็มร้อยนะก็คือทางขวาคือ
100%
จินตนาการขึ้นมาเองซึ่งมันไม่มีทางเป็นไปได้นะเช่นอะไรบ้างนะอย่างเช่นสมมติจะสร้างทีมฟุตบอลขึ้นมานะฉันต้องมีเมสซี่ฉันต้องมีโรนัลโด <laughs> ประมาณนี้มันเป็นไปไม่ได้นะฮะถ้าเป็นเรื่องของวัคซีนเนี่ย ผลิตออกมา ประสิทธิผลต้อง 100% นะครับอาการข้างเคียงต้องเป็น0นะ คือทำแบบนั้นนะรอโอ้โหโรคระบาดก็ไม่มีหมดสักทีนะ อันเนี้ยมันต้องบอกว่า Nirvana Fallacy เนี่ยเป็นคำที่บัญญัติมาตั้งแต่200 ปีที่แล้วนะอย่างวอลแตร์เคยพูดเลยนะบอกว่า perfect is the enemy of the good นะ ความสมบูรณ์แบบเนี่ยเป็นศัตรูของสิ่งที่ประเสริฐนั่นเองนะเพราะว่าบางทีเนี่ย ถ้าเราจะรอให้มัน perfect เนี่ยแล้วไม่ทำอะไรเลยเนี่ย แทนที่จะเกิดสิ่งที่ดีนะไม่ได้พัฒนาต่อไปนะไปติดกับดักว่าทุกอย่างต้อง perfect ก่อนเนี่ยอันเนี้ยวอลแตร์เขาเขียนไว้เลยนะกลายเป็นว่า perfect กับ good เนี่ยเรามองว่ามันอาจจะเป็นสิ่งเดียวกันนะแต่บางทีสำหรับบางคนที่มี Nirvana Fallacy เนี่ย ไม่ยอมรับอะไรเลยถ้ามีจุดอ่อนแล้วไม่ทำอะไรเลยเนี่ยกลายเป็นว่ามันจะไม่มีการพัฒนาอะไรเลยถ้าเกิดเราจะรอแต่เรื่องที่ perfect เท่านั้นเช่นเดียวกับวัคซีนนะอันเนี้ยเขาไปอ้าง วัคซีนไข้หวัดใหญ่ ว่าทำไมมันถึงไม่เหมือนกับวัคซีนฝีดาษหรือวัคซีนโปลิโอล่ะคือต้องบอกอ้างแบบเนี้ยคือไม่เข้าใจว่าอุปสรรคในการต่อสู้กับไวรัสทั้งสองกลุ่มเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าไวรัสไข้หวัดใหญ่เนี่ยมันกลายพันธุ์บ่อยมากๆนะครับ อย่างที่เราบอกกันปีนี้นะครับ80 ปีของการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ให้กับประชาชนคือก่อนหน้านี้เนี่ย ทางสหรัฐเขาพัฒนาขึ้นมาแล้วนะโดยกองทัพของสหรัฐเขาผลิตขึ้นมาครั้งแรกปี 1942 พอสงครามโลกจบก็เริ่มมาให้ประชาชนได้ฉีดปี 1945 นะครับ แต่หลังจากนั้นแค่2 ปีนะครับวงการแพทย์ก็เริ่มพบว่าประสิทธิผลของวัคซีนไข้หวัดใหญ่เนี่ยมันลดลงนะครับเกิดจากการกลายพันธุ์นั่นเองนะผลิตมาสายพันธุ์หนึ่ง ปีต่อมาอีกสายพันธุ์หนึ่งแพร่ระบาดไอ้ที่ฉีดไปนะครับประสิทธิผลก็ลดลงนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นปัญหาซึ่งปัจจัยในการเปลี่ยนแปลงของเขาเนี่ยมันมี2อย่างอันหนึ่งก็คือการกลายพันธุ์ของตัวไวรัสเองนะอันนี้เขาก็แบ่งตัวผิดพลาดบ่อยก็เกิดการกลายพันธุ์ได้ก็เกิดสายพันธุ์ใหม่ขึ้นมา อีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่าการแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนของสารพันธุกรรม genetic reassortment นะครับอันนี้จะเกิดขึ้นเมื่อไวรัส2สายพันธุ์ไปติดเชื้อในเซลล์เดียวกันนะครับ2ตัวนี้มันจะมีการแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนพันธุกรรมกันแล้วก็เกิดไวรัสตัวใหม่ขึ้นมานะเป็นไวรัสลูกผสมนั่นเอง ถ้าเกิดมีใครสักคนติดเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่2ตัว แล้วเกิดสายพันธุ์ใหม่ขึ้นมาแล้วคนนี้ไปติดคนอื่น คนที่ติดมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยร่างกายไม่มีภูมิแล้วนะคราวนี้ก็จะป่วยหนัก เกิดการแพร่ระบาดในวงกว้างนั่นเองนะครับนี่คืออุปสรรคนะของการต่อสู้กับไวรัสไข้หวัดใหญ่นั่นเอง และของเขาเนี่ยไวรัสไข้หวัดใหญ่สามารถติดข้ามจากสัตว์สู่คนได้ง่ายนะครับในขณะที่ไวรัสโรคฝีดาษและโปลิโอเนี่ยมักไม่ติดจากสัตว์สู่คนนะ ก็สามารถจะกำจัดไวรัสโดยเน้นที่การระบาดในมนุษย์เป็นหลักนะครับ แต่ของไวรัสไข้หวัดใหญ่เนี่ยเราจะเห็นชื่อบ่อยนะ bird flu บ้างล่ะ swine flu บ้างนะอย่างเช่น เวลาที่ติดในสัตว์ปีก H5N1 ก็มาติดในมนุษย์ไข้หวัดสุกรก็ H1N1 ก็ติดสู่มนุษย์ได้นะเป็น zoonotic infection นะทำให้การกำจัดการแพร่ระบาดไข้หวัดใหญ่เนี่ยมันยากกว่านั่นเองนะ ถึงแม้ว่าธรรมชาติของไวรัสไข้หวัดใหญ่ทำให้การกำจัดการแพร่ระบาดอย่างสมบูรณ์เนี่ยมันทำได้ยากนะครับอาจจะเป็นไปไม่ได้เลยก็ได้แต่หน้าที่หลักของวัคซีนไข้หวัดใหญ่ก็คือป้องกันการป่วยหนักและการเสียชีวิตเนี่ยเขายังทำหน้าที่นี้ได้ดีอยู่นะครับในแต่ละปีนะครับมีคนเสียชีวิตจากการติดเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่เนี่ยประมาณ 300,000 ถึง 600,000 รายนะครับ ทุกปีนะครับอย่างเราสูญเสียจากสงครามเนี่ยก็ประมาณหนึ่งนะ แต่เราไม่รู้เลยปีหนึ่งเนี่ยมีคนเสียชีวิตจากไข้หวัดใหญ่เนี่ย อาจจะถึง 600,000 รายต่อปีนะเยอะมากๆนะ ซึ่งการสูญเสียเหล่านี้ลดลงได้จากการรณรงค์ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ให้กับกลุ่มเสี่ยงนั่นเองนะซึ่งทาง CDC ประเมินนะว่า ช่วงปี 2017-2018 นะครับ การรณรงค์ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่เนี่ย ป้องกันการเสียชีวิตได้ 5,700 ครั้งนะครับ ป้องกันการรักษาตัวในโรงพยาบาลได้ 91,000 ครั้ง ป้องกันการไปหาหมอจากไข้หวัดใหญ่ได้ 3,200,000 ครั้ง และป้องกันการป่วยจากไข้หวัดใหญ่ได้ 6,200,000 ครั้งนะครับ ก็คือเห็นผลชัดเจนถึงประสิทธิผลนะโดยเฉพาะกับกลุ่มเสี่ยงนะนี่ก็คือข่าวปลอมความเข้าใจผิดเกี่ยวกับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ที่เอามาให้ ท่านผู้ฟังได้ฟังในวันนี้ครับซึ่งต้องบอกว่าการจะฉีดวัคซีนหรือไม่ฉีดวัคซีนเนี่ย เป็นสิทธิ์ของท่านทุกคนว่าเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนนะครับ ซึ่งการจะใช้ข้อมูลในการตัดสินใจเหล่านี้ ก็ต้องมาจากข้อมูลที่ถูกต้องนะไม่ใช่ปั่นจากทฤษฎีสมคบคิด โดยคนที่ได้ประโยชน์จากการที่ท่านไม่ได้ต้องฉีดวัคซีนแล้วไปหาทางเลือกอื่นๆเนี่ยนะฮะข้อมูลเหล่านี้
อืม
อาจจะทำให้คุณผู้ฟังทั้งหลายเนี่ยมองวัคซีนผิดไปนั่นเองวันนี้เราจะมาเอาข้อมูลที่ถูกต้องให้คุณได้ตัดสินว่าตกลงเราควรจะฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ปีนี้ดีหรือไม่นั่นเองนะครับ